เรียนคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมเด็กชายณัฐดนัยเดชสุข กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง โรงเรียนกาบังพิทยาคม กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อเรื่อง เยาวชนกับการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณีวัฒนธรรมล้ำค่ายิ่ง ดลบันดาลทุกสิ่งบังเกิดผล ทั้งสลามกราบไหว้ล้วนถ่อมตน เราเยาวชนเป็นคนของไทย วัฒนธรรมมีส่วนช่วยสร้างชาติ พัฒนาราษฎร์เรื่องธรรมล้ำค่าผล วัฒนธรรมนำไทยไม่อับจน ค่ามากล้นนำไทยให้เจริญ ประเพประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น คือวิถีชีวิตของคนในแต่ละชุมชน เป็นกิจกรรมที่มีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นเอกลักษณ์ และมีความสำคัญต่อสังคม เช่น การแต่งกาย ภาษา ศาสนา อันเป็นบ่อเกิดวัฒนธรรมของสังคมเชื้อชาติต่างๆ กลายเป็นประเพณีประจำชาติ เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ชื่นชม และทุกคนในท้องถิ่นย่อมมีความภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าของ ประเพณีวัฒนธรรมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีมากมายซึ่งล้วนแล้วสัมพันธ์กับวิถีความเชื่อ ที่สำคัญมีความหลากหลายของชาติพันธุ์ในสังคม เช่น ประเพณีวัฒนธรรมพี่น้องไทยพุทธ ประเพณีวัฒนธรรมพี่น้องไทยมุสลิม และประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยเชื้อสายจีน เช่น หนังตะลุง บุญเดือนสิบ ลากพระ เป็นประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องไทยพุทธ อากีเกาะกวนอาซูรอ มาแกบูโล เป็นประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องมุสลิม การกินเจ แห่พระลุยไฟ เป็นประเพณีวัฒนธรรมเชื้อสายจีน กิจกรรมเหล่านี้เป็นทุนที่จะเกื้อกูลให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นคุณที่ช่วยให้สังคมดำรงอยู่อย่างสมดุล เพื่อพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งส่งผลให้มีประโยชน์ทางอ้อม เช่น สนับสนุนการท่องเที่ยว รวมทั้งช่วยจัดระเบียบทางสังคม ทุกท่านครับ ผมเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม เพื่อเป็นคติเตือนใจ และเห็นถึงประโยชน์ของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยส่วนตัวแล้ว ผมกับแม่มักจะปรึกษาหารือกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมโรงเรียน เรื่องครอบครัว ผมกับแม่มักจะปรึกษาพูดคุยกันเสมอ มีอยู่วันหนึ่ง ผมทำให้แม่ไม่พอใจโดยไม่รู้ตัว ทำให้แม่ไม่พูดคุยปรึกษากับผม แม้แต่เรื่องกิจกรรมโรงเรียนก็ไม่คิดที่จะพูด แต่กลับไปดูแลน้อง ซึ่งแม่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ตอนที่ผมทำให้แม่ไม่พอใจนั้น มันดูเหมือนกับว่า แม่ไม่สนใจผมเลย ส่วนแต่น้อง ผมจะเป็นอะไรก็ปล่อย ผมเริ่มน้อยใจ เริ่มออกห่างจากแม่ จากครอบครัว โดยการพบปะพูดคุยกันน้อยลง ซึ่งในตอนนั้นเอง ผมมีความคิดหลาย ๆ อย่างที่นำไปสู่ในทางที่ผิด เช่น เสพสารเสพติด ลักขโมย รวม ร่วมกลุ่มอันธพาลเพื่อต่อยตี และแล้ววันดีๆก็มาถึง วันนั้นเป็นวันแรกของเดือนรอมฎอน จะมีการร่วมจะมีการมารวมตัวกันรับประทานอาหาร จึงได้มีโอกาสพูดคุยกันสนทนา ความรู้สึกไม่พอใจน้อยใจก็เริ่มหาย จนหมดเดือนรอมฎอน เป็นวันฮาริรายอ เป็นวันที่ผมกล้าเข้าหาแม่เพื่อขออภัยในสิ่งที่ผมทำผิดไปโดยไม่เจตนา แม่ก็เล่าความผิดของผม ทำให้ผมรู้ความผิด นั่นก็คือการขัดคำสั่งแม่ ใช่ครับ การขัดคำสั่งแม่ ผมยอมรับผิดกับแม่ และแม่ก็ให้อภัย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กลับมาพูดคุยสนทนาปรึกษากันเช่นเดิม ทุกท่านครับ จากที่ผมเล่ามาจะเห็นได้ว่า เมื่อเรารู้สึกโดดเดี่ยว ไร้ที่พึ่ง ไม่มีคนคอยเตือน แนะนำสอนในสิ่งดีๆ เราจะมีความคิดในแง่ลบ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยมีความคิดในแง่ลบ จะเห็นได้ว่าปัญหาที่จุดชนวนให้คนริเริ่มกระทำผิด มันก็มาจากปัญหาเล็กๆ เป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา หากผม หากหากไม่มีประเพณีวัฒนธรรม วันฮาริรายอในวันนั้น ผมอาจจะผิดหวัง สิ้นหวัง และกระทำผิด ก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วเราซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ จะหันมาใส่ใจ อนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นนั้นๆ ด้วยการมีส่วนร่วมในการ ด้วยการด้วยการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ตามกำลังเราที่สามารถช่วยได้ หากเรามีแรงก็ช่วยแรง หากเรามีทรัพย์ก็ช่วยทรัพย์ ให้กำลังใจและชวนเพื่อนพ้องน้องพี่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมประเพณีนั้นๆ เมื่อเราทำแล้วทำให้เกิดผล เราก็เชิญ เราก็เผยแพร่สิ่งดีงามที่เราร่วมกันทำให้ผู้อื่นในสังคมอื่นได้รับรู้ และนำมาปฏิบัติเป็นแบบอย่าง โดยเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เราร่วมกันทำ เพียงเท่านี้ ประเพณีวัฒนธรรมดีๆในท้องถิ่นเราจะยังคงดำรงอยู่ เพื่อเป็นคติเตือนใจ เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ชื่นชมตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ